ครับ ช่องมอส กำเดียว คือตอนนี้ผมบ่ได้ลงคลิป บ่ได้อะหยังสักอย่างเลยนะครับ เพราะว่าผมทำงาน มัวแต่ทำงาน คือบ่ได้อัดคลิป บ่ได้ลงคลิปเลย
หัวหกตัว
ก็ขอโทษด้วยนะครับ
หัว
ทุกคนคงจะลืมไปแล้วนะ ลืมผมหมดแล้วนะ แต่คนบ่ลืมก็ขอบคุณครับ
โอ้โห เสียงนี้ดังมาก
จะไปลืมกันเนี่ยเนอะ ผมก็จะหาเวลาลงคลิป
เอ้า ก็
แบบ
ก็พี่บอก ก็พี่
ขับรถ
เสียงโคตรดังอะ
คือตอนนี้ผมได้ไปแต่งรถ ไปแปลงรถละ
ไหน
ก็อาจจะแบบขับรถแอ่วพ่อง เล่นพ่อง ขับรถเล่นพ่อง ประมาณนี้ครับ คลิปกิ๋นพ่อง อะหยังพ่องเนี่ย รวมกั๋นฮะ คือผมบ่ได้ลงคลิปเลย ช่วงนี้ผมเยียะก๋าน คือเยียะ รอบตัดเลยเว้ย
โหดจริงก็มา
คือเยียะก๋านเลยครับ บ่มีเวลาเต้าใด บ่มีเวลามาหลายเดือนแหละ ได้ 2-3 เดือนแล้วก่ะ ตี้ผมบ่ได้ลงนี่ ก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมก็จะกลับมาพยายามลงคลิป อาจจะเมินๆ เตี้ยก็ได้ เพราะผมบ่ค่อยมีเวลาเลย ผมเข้างานเป๋นกะเป๋นกะ มันต้องพัก มัน
เฮ้ย กูวิ่ง
บ่ค่อยมีเวลาเต้าใด ครับ จะใดก็ไปฝาก เออ ใจ้ จะใดก็จะไปลืมกั๋นด้วยนะครับ มอส กำเดียวนะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ผมด้วย ผมจะพยายามลงคลิปหื้อม่วนตี้สุด แล้วก็มีสาระพ่อง บ่มีสาระพ่อง ครับ แล้วก็ต๋ามนะ นะครับ
ฮัลโหลเธอ
จะไปลืมมันเต๊อะ
ฮัลโหลเธอ
บ่ฮู้อู้หยังแล้วครับ ต๋ามนะครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ เป๋นก๋ำลังใจ๋ให้ผมด้วย
ฮัลโหล ฮัลโหล
ขอบคุณครับ